สวัสดีค่ะ วันนี้ใคร work from home อยู่ที่บ้านนะคะ หรืออยู่บ้านนะคะ มาฝึก SunA 3 รอบ SunB 3 รอบ พร้อมกันช้าๆค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกมือขึ้น ประกบ ตามองมือ หายใจออกพับตัวลงไปค่ะ หน้าอกหน้าท้องแนบต้นขา รอบแรกยังไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นหายใจเข้ายืดหลัง เงยหน้า flat back หายใจออกค่ะ ก้าวเท้าไปข้างหลังเป็น High Plank และยุบศอกลงไป หายใจเข้าขึ้นมาเป็น Upward Dog ค่ะ ดันอกมาข้างหน้า ตามองตรง จากนั้นหายใจออกค่ะ กดยกสะโพกขึ้นสูงและกดส้นเท้า เก็บศีรษะนะคะ เก็บชายโครง อยู่ในท่านี้ 5 ลมหายใจค่ะ ตลอดระยะเวลาพยายามหายใจเข้าลึกและออกยาว กดส้นเท้าเอาไว้ค่ะ กดส้นมือ หายใจช้าๆ ลึกๆนะคะ พยายามยกสะโพกขึ้นไปให้สูงค่ะ อยู่ในท่านี้อย่างจดจ่อไปที่ลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้านะคะ ก้าวเท้าขวา เท้าซ้าย ยืดหลังตรง แฟลตแบ็ค ถมน้ำหนักมาที่จมูกเท้า หายใจออกพับตัวลงไปค่ะ หายใจเข้ากดเท้าให้แน่น จากนั้นยกตัวขึ้นวาดมือประกบตามองมือ หายใจออกนะคะ ลดมือลง รอบที่2ค่ะ วาดมือขึ้นไปค่ะ พยายามยืดลำตัวด้านข้างขึ้นไป ตามองไปที่มือ หายใจออกเขม่าท้องค่ะ พับตัวลงไปมือวางข้างเท้านะคะ พยายามกระชับต้นขาไว้ค่ะ ขาหนีบยังคงทำงาน หายใจเข้า flat back หายใจออกค่ะ ถอยเท้าเป็น High Plank เก่งกระชับหน้าท้องยุบศอกลงไป หายใจเข้าค่ะ ดันตัวขึ้นยืดอก ดันอกไปข้างหน้า จากนั้นค่ะ ไปที่ Downward Facing Dog อีก 5 ลมหายใจ 1 กดส้นเท้าไว้นะคะ ให้แน่น 2 ต้นขาทำงาน engage ไว้ 3 พยายามส่งสะโพกขึ้นสูง ใครไหวนะคะ ตามองไปที่สะดือหรือต้นขาของเรา 4 5 จากนั้นค่ะ กะหายใจเข้าก้าวเท้าขวา เท้าซ้ายมาทางด้านหน้ายืดอก ตามองตรงนะคะ Flat back หายใจออก พับตัวลงไปในท่า forward bend หรืออุตตนาสนะ กดเท้าให้แน่น ใช้แรงจากหน้าท้องดึงตัวขึ้น วาดแขนขึ้นตามองมือค่ะ หายใจออกลดมือลงข้างลำตัว รอบสุดที่3นะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นประกบ กดเท้ากระชับท้องล่างไว้หายใจออกพับตัวลงไปสังเกตว่ารอบ3หน้าอกหน้าท้องนะคะ จะพับได้มากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นยืดหลังตรงในท่า flat back ในลมหายใจเข้า หายใจออกถอยเท้าเป็น high plank เก่งกระชับท้องขายุบศอกลงไป หายใจเข้า upward dog ค่ะ ใครไหวลอยเข่าไว้ค่ะ จากนั้นค่ะส่งสะโพกขึ้นสูงในลมหายใจออกนะคะ เป็น downward facing dog ค้างไว้อีก 5 ลม 1 นะคะ ดันจมูกมือกดผลักฝ่ามือไว้ค่ะ 2 ส่งแรงจากมือไปที่หัวไหล่ยืดหลังตรง 3 เก็บท้องล่างไว้ค่ะ 4 5 จากนั้นนะคะ หายใจเข้าก้าวเท้า ขวาซ้ายไปทางด้านหน้า ยืดหลัง ตามองตรง น้ำหนักอยู่ที่จมูกเท้า จากนั้นหายใจออกพับตัวลงไป หายใจเข้าค่ะ ใช้แรงจากหน้าท้องวาดแขนขึ้น ประกบมือ ยืดลำตัวสีข้างไว้ค่ะ หายใจออก ลดมือลง มาซันบีนะคะ ย่อเข่าค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้น น้ำหนักอยู่ที่เท้า หายใจออกนะคะ พับตัวลงไป ในอุตนาสนะ หายใจเข้ายืดหลังตรง flat back จากนั้นหายใจออกนะคะ ถอยเท้าเป็น high plank ยุบศอกลงไปค่ะ เป็นจตุรังคะ หายใจเข้าดันอกขึ้นมา หายใจออก downward facing dog นะคะ ปรับเท้าซ้าย 45 องศา ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหลังนะคะ วาดตัวขึ้นมาโดยการใช้แรงจากหน้าท้อง ยกมือประกบ เป็น Warrior One หรือวิรพัสตาสนะ 1 หายใจออกวางมือค่อมเท้าค่ะ ถอยเท้าไปที่ High Plank ยุบศอกลงไปนะคะ ในท่าจตุรังคะ หายใจเข้า Upward Dog หรือ Cobra หายใจออกนะคะ ถอยสะโพกขึ้น ยกสะโพกขึ้นค่ะ เป็น Downward Facing Dog ปรับเท้าขวาเฉียง 45 องศา ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าค่ะ จากนั้นใช้แรงจากหน้าท้องยกตัวขึ้นน้ำหนักอยู่ที่ขาหลังนะคะ เท้าหลัง ยกตัวขึ้นมาวาดมือประกบ หัวเข่านะคะ กับข้อเท้าด้านหน้าเราตรงกัน หายใจออกค่ะ ค่อมเท้า มือค่อมเท้าค่ะ ถอยเท้าลงไป ทำจตุรังคะอีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้า Upward Dog หายใจออก Downward Facing Dog อยู่ในท่านี้ 5 ลมหายใจนะคะ Sun B ก็จะมีจตุรังคะนะคะ 3 ครั้งค่ะ 1 2 กระชับต้นขาไว้ค่ะ 3 ส่งแรงจากขาหนีบเข้ากระดูกเชิงกรานหรือ pelvic floor 4 หายใจเข้าลึกออกยาวไว้ 5 ก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายมาทางด้านหน้าค่ะ ยืดหลัง ศีรษะมองตรงพื้น หายใจออกพับตัวลงไป ย่อเข่าค่ะ เบนยัวนีนะคะ ยกแขนขึ้นวาดมือประกบตามองมือ ยืดขาตรง หายใจออกลดมือลง รอบที่2 ซันบีค่ะ ย่อเข่า วาดแขนขึ้นประกบ หายใจออกพับตัวลงไปใน forward bend หน้าอกหน้าท้องแนบต้นขาไว้ค่ะ สะโพกหัวเข่าและข้อเท้าจะอยู่ลายเดียวกัน หายใจเข้ายืดลำตัวเป็น flat back หายใจออกค่ะ จตุรังคะ ดันดาสนะ หายใจเข้า upward dog ค่ะ ออกแรงผลักที่มือเปิดหัวไหล่ จากนั้นค่ะ ยกสะโพกขึ้นสูงเป็น downward facing dog ปรับเท้าซ้ายค่ะ เฉียง 45 ใช้แรงจากหน้าท้องก้าวเท้าขวามาด้านหน้า ยกตัวขึ้นมาค่ะ วาดมือประกบเป็น warrior one ข้างขวา พยายามปรับสะโพกให้ balance กันนะคะ วางมือลง จากนั้นถอยเท้ากลับไปเป็นจตุรังคะดันดาสนะในลมหายใจออก เก่งกระชับท้องไว้ค่ะ หายใจเข้า upward dog กดเท้าให้แน่น จากนั้นถอยสะโพกขึ้นไปค่ะ เป็น downward facing dog อีกทีหนึ่ง ปรับเท้าทางด้านขวาเฉียง 45 องศาก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า ใช้แรงจากหน้าท้องยกลำตัววาดแขนขึ้นค่ะ ดึงสะโพกทางด้านซ้ายถอยกลับมาผลักสะโพกทางด้านขวาไปด้านหน้านะคะ มือประกบ หายใจออกวางมือ จากนั้นถอยเท้า กระชับท้อง ค่ะยุบศอกลงไป หายใจเข้า upward dog หายใจออก downward facing dog อยู่ในท่านี้ค้าง 5 ลมหายใจเป็นรอบที่2นะคะ ความร้อนเริ่มเกิดในร่างกายแล้วใช่ไหมคะ พยายามหายใจเข้าลึกออกยาวไว้ค่ะ ตามองไปที่ ถ้าใครยืดหยุ่นไม่ดีก็ที่ปลายเท้านะคะ หรือมองที่ต้นขาหรือที่สะดือ อยู่อีกสัก2ลมหายใจค่ะ จากนั้นนะคะ เราอยู่ครบ5ลม เราจะเข้าไปหายใจเข้าก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายมาทางด้านหน้า ยืดหลังตรง ตามองตรงข้างหน้า ถ่มน้ำหนักมาที่จมูกเท้า หายใจออกพับตัวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ย่อเข่าค่ะ หายใจเข้าย่อเข่ายกตัวขึ้น ประกบมือ จากนั้นค่ะ หายใจออกยืดขาและลดมือลง รอบสุดท้ายนะคะ สู้ๆค่ะ ย่อเข่า วาดมือขึ้น หายใจออก พับตัวลง ถ่ายน้ำหนักไว้ที่จมูกเท้าค่ะ จากนั้นยืดหลัง หายใจเข้านะคะ ถอยเท้าไป จตุรังคะดันดาสนะ หายใจเข้า upward dog กดเท้าผลักมือยืดอก ส่งสะโพกสูง downward facing dog เราจะไป warrior one ข้างขวาค่ะ ปรับเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ใช้แรงจากท้องยกตัวขึ้นวาดมือประกบ ยืดหลังตรงไว้ค่ะ จากนั้นหายใจออกวางมือค่อมเท้า ยุบศอกลงไปในลมหายใจออก หายใจเข้า upward dog หายใจออกค่ะ downward facing dog warrior one ข้างซ้ายนะคะ ปรับเท้าขวา 45 ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า ยกตัวขึ้นมาค่ะ ยืดหลังให้ตรง ประกบมือ จากนั้นวางมือค่อมเท้า ถอยเท้ากลับไปค่ะ ยุบศอกลงไป หายใจเข้า upward dog หายใจออกค่ะ กดส้นเท้าส่งสะโพกสูง downward facing dog รอบสุดท้าย 1 กดจมูกมือค่ะ กดส้นมือให้แน่นออกแรงผลักนะคะ ไม่ใช่กดแต่ออกแรงผลัก 2 กดส้นเท้า ส่งแรงจากส้นเท้าขึ้นไปที่ขาหนีบของเรา 3 ส่งแรงจากขาหนีบเข้านะคะ กระดูกเชิงกรานไว้ เมื่อครบ 5 แล้วก้าวเท้าขวา เท้าซ้ายในลมหายใจเข้ายืดหลังตามองตรง หายใจออกพับตัวลงไป เบนยูนีค่ะ ในลมหายใจเข้า เบนยูนียกแขนขึ้นในท่าอุกตาสนะ ยืดหลัง ยืดขา หายใจออกลดมือลง เราทำครบแล้วนะคะ